ตอนนี้เราอยู่เขตหนองคายแล้วนะคุณ พอดีไปตรงสะพาน มิตรภาพไทยลาวอ่ะ แล้วเสร็จแล้วเขาไม่ได้ให้ให้ไปตรงตรงนั้นน่ะ เราก็เลยขับรถเลยออกมาจาก สะพานมิตรภาพไทยลาวแล้ว ตอนเนี้ยอยู่ตรง
จะไปเชียงคาน
จะไปเชียงคานแต่ตรงนี้เขาเรียกอะไรอะ
ท่าบ่อ
ท่าบ่ออำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนะ ไอ เพิ่งนึกได้ว่าเออเราถึงหนองคายแล้วแล้วเรายังไม่ได้ถ่ายอะไรเลยอะแล้วไม่งั้นเราจะลืมไง แต่เมื่อคืนนี้ถ่ายของเมื่อเช้าสิถ่ายที่ไปนอนที่โรงแรมที่ขอนแก่นแล้ว พอถึงหนองคายจริงๆไม่ได้ถ่ายเลย เพราะว่าเมื่อเช้าถ่าย ไปหลายนาทีแล้วก็ จะอัปโหลดลงใน YouTube ใน ในเฟซอะปรากฏว่ายังทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกับว่าไอ้นั่นเราไม่พอหรือไงไม่รู้อินเทอร์เน็ตอะ เขาก็บอก รออัปโหลดอัปโหลดเราก็ยังทำไม่ได้เลยตอนเนี้ย แต่ส่งไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ปรากฏในเฟซไง ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายอะไรแต่แต่แต่ตอนเนี้ยมาถึงตรงนี้แล้วเราก็ถ่ายไปซะเลยว่าเออเราได้ถึงหนองคายแล้วนะแต่มาถึงอำเภอท่าบ่ออะเนี่ยลองลองดูซิแต่ว่าคนก็ไม่ค่อยเยอะหรอกนะ เมื่อกี้ตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวอ่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ลงไปตรงนั้นนะแล้วก็ เพื่อจะไปถ่ายรูปไง
แต่เขาปิด
แต่มันปิดอยู่เราก็เลยไม่ได้ทำอะไรได้เลย ก็เลยมาถ่ายตรงนี้เอาเนี่ยอะไรเนี่ย โรงเรียนบ้านเมืองอะไรอ่ะอ่านก็ไม่ทันนะนะ
อำเภอเมืองอยู่นี่ตอนนี้
เมืองหมีพรม พรมวิทยาโรงเรียนโรงเรียนนะ ที่ถ่ายเนี่ยเหมือนว่าเป็นไดอารี่จริงๆแหละพอถึงเวลาจะได้รู้ว่าเออเรามาถึงที่หนองคายแล้วนะเพราะหนองคายนี่ ยังไม่ได้นึกได้ว่ามาแต่คุณลุงบอกว่าเคยพามาบ้างแล้วเพราะว่าเคยพาข้ามไปลาวโอ้โหยี่สิบสามสิบปีแล้วมั้ง ก็จะเป็นอย่างนั้น โอเคนี่แค่สองนาทีระวังคุณลมรถจะจอด อ้าว วันนี้วันพุธนะใส่เสื้อข้างในสีสีเขียวไงแต่ก็ยังมีเสื้อแดงสวมอยู่ไง เออโอเคเอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไป อัปโหลดลง YouTube หน่อย คงนานแล้วก็จะได้อะ เพราะว่าพอออกนอกพื้นที่ปั๊บเหมือนมันมีปัญหาตลอดเลยอะ